แม่ง้างไม่ได้แล้วครับต้องเร็วครับ ทางด้านของเพชรลำพูนนี่อาศัยเตะซ้ายแล้ววนออกขวานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินตัดเวทีดีๆครับเหนือเพชร ครับค่อยๆลากมาแน่นๆเหมือนกันครับ เจอไปแบบจุกๆไส้แน่นๆคุณเมื่อกี้
โอ้ย อัดเข้าไปเต็มๆนะครับตอนนี้เหนือเพชรเริ่มที่จะ ต้องดันสู้แล้วครับ มาเพชรลำพูนนี่ ยก3นี่เป็นยกเก่งด้วยแข้งซ้าย เอาคืนมาครับมาวันนี้ได้น้ำหนัก1 ปอนด์นะครับเหนือเพชรเตะขวาไปทีครับ มาแลกแข้งกันแล้วครับ ลงด้วยจังหวะโต้เน้นๆเดี๋ยวแฟนๆได้ติดตามชมแล้วครับนี่ดูครับโอ้ซ้ายครับมากลับมาต่อย5 ยกได้ แม่หมัดแรงครับ
จังหวะบวกเมื่อสักครู่นี้มีสะอึกครับ ศอกขวาฟันศอกขวาขึ้นมาเอาสิเอาสิเอา
โอ้ย
แม่พี่ศอกผมผมศอกพี่บ้างครับ เหนือเพชรกลัวซะที่ไหนครับ โดนซ้าย เพชรลำพูนตบออกข้างนิดนึงขวามาทีนึง เหนือเพชรวางแข้งติดการ์ด เพชรลำพูนนี่ประเภทแบบไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับออกแบบเห็นเห็นเน้นๆครับ ตีต้นขา
สองโชว์แล้วนะสองโชว์แต่ยังไม่แตกนะครับ
เดี๋ยววางศอกระวังศอก
เบิ้ลเข้าไปแล้วเตะรวบเลยครับโอ้ ไม่ทิ้งช่องไฟเลยครับทางด้านของเหนือเพชร
เปิดเกมรุกดีนะครับแล้วมีลูกขวาดล่างนะครับ วันนี้ดูใหญ่กว่าเห็นชัดครับเหนือเพชรดูลอยดูสูงโดนซ้ายหยุดไหมหยุดไม่อยู่ครับ เดินชนต่อสับดูใน เพชรลำพูนวันนี้ออกแข้งซ้ายน้อยไปหน่อยครับ
ดูครับแม่จังหวะของ เหนือเพชรเด็กเฮียนะครับโอ้โหสาดมาแบบเขาเรียกว่า มาแบบลำหนักๆโอ้ฟันศอกซ้ายทีครับขึ้นเข่านะครับพยายามโอ้โหเหลี่ยมนะครับแม่ไม่โดนนะครับจังหวะเสียหลัก
เอาละครับ เสียทรงไปนิดนึงครับ โอ้ทีต่อทีนี่เริ่มกระเด็นกระดอนนะครับ ตัวใหญ่ครับ พยายามจะสาดซ้าย ตีไปครับแม่ตัวเล็กตีตัวใหญ่ครับ ไม่สะเทือนซางซะแล้วคุณพิเชษฐ์
ไม่มีเสียงเชียร์ช่วยซะด้วยครับ มันลำบากตรงนี้เลยครับเพชรลำพูน ขวางหน้าดันไว้ดันหาจังหวะสกูถอยหลัง หมัดมาโดนแข้งขวาไว้ เพชรลำพูนนี่ก็เป็นหนึ่งในนักชกกับปั้นหนักเหมือนกันครับ แต่คำเป้าเจอหรือเปล่า แม่รับมา4ยกครับยกนี้มาเดินบ้างเอา เร่งเพชรลำพูน ต่อยไม่ได้ เหนือเพชรบอกมาคุมเอาไว้ได้ครับสบายๆครับ ไม่มีลูกตกใจครับ
ไม่ปะทะด้วยแล้วครับ ถอยเพื่อหาระยะจังหวะแข้งระวางขวานะครับ ตั้งกำแพงยกการไว้ ต่อยครับ งัดศอก รัตติการมานะครับบนเวที ครับเดี๋ยวดูจะมีอะไรเป็นปางพิสดารหรือเปล่าครับกับเวลาที่เหลือ จากรุกกลายเป็นรับจากรับกลายเป็นรุกครับ
นี่คือคู่เอกของรายการครับเดี๋ยวจะมีผู้ให้ชมอีก รวมๆ10 คู่ทีเดียวนะครับถ่ายทอดสดทางโกสปอต ได้รับการชูมือไปครับเหนือเพชรทีเด็ด99เอาชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงศิษย์ครับ